แซ่บวันสาขารัชดาสาขานี้เย็นสบายหน่อยติดแอร์
อันนี้หมี่แซ่บวันนะคือมาต้องสั่งเพราะว่าอร่อยจริงๆนี่ค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะ
เส้นหมี่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวไปคลุกคลุกกับกระเทียม
คลุกกับ ซอสสูตรของเขาอะ
ของโปรด
ตำหน่อไม้ แซ่บๆมีกระมีกระถินด้วยอันนี้คือลาบเป็ด
แม่กระถิน ลาบเป็ดนี่ของโปรด
นี่
อะไร
แซ่บๆน้ำกัน
น้ำลายไหล เป็นมือไม้อ่อนเลย
อร่อยอ่ะนัว
อร่อย อร่อยจริงแซ่บ หน่อไม้อ่อนไม่แข็ง แซ่บ คือส้มตำต้องหายากเลย
ๆลาบเป็ดจ้าลาบเป็ด
ตำเลยเนี่ยต้องตำนี่
กินแบบบ้านเฮา อืม มีความมันๆหอมๆอืม
ใช่เครื่องนงเครื่องในผัดให้หมดเลยแล้วก็ไปลาบ สูตรเดียวกับบ้านแม่
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่อมเนื้อค่ะอ่อมเนื้อ
ติดมันสั่งเนื้อติดมัน
ร้อนเลยจ้า อือ
จืดคล่องคอ
ร้อนเยอะ เนื้อติดมัน ยกให้เลยจ้ะจานนี้ ตำหน่อไม้ จะย่าง นี่ลาบเป็ดจะหมดแล้วจ้ะ แกงอ่อม หน่อไม้นี่คืออร่อยมากเลยนะ น้ำลายแตกอ่ะ เค็มพอประมาณพอดูดได้ กินไปดูขาเลย หมด <laughs> ทีเด็ด เนื้อติดมัน อันนี้เนื้อนะเนี่ย
กินข้าวเหนียวตามเลย
นี่จ้าตำหน่อไม้แปดสิบลาบเป็ดแปดสิบเนื้อย่างแปดสิบทั้งหมดห้าร้อยห้าบาท